สวัสดีค่ะวันนี้ลุงชายมอบหมายให้น้องแนนซี่มาพบสมาชิกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อีกเช่นเคยขอให้ทุกท่านรับฟังรับชมอย่างมีวิจารณญาณมิได้มุ่งหมายเพื่อทำธุรกิจใดๆขอขอบคุณเจ้าของบทความเรื่องเล่าเรื่องราวรวมถึงผู้ทรงความรู้ทั้งหลายที่ได้คิดค้นบันทึกเรื่องราวต่างๆการนำเสนอหากเนื้อหาไม่ตรงกับความเห็นของท่าน ก็ขออภัยด้วยบางคลิปบางตอนอาจมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็รับฟังรับชมกันด้วยวิภัชวาทีซึ่งแปลความหมายว่ามองความจริงอย่างวิเคราะห์ ค่ะ เรื่องสั้นฟังเพลินที่จะนำเสนอในคลิปนี้เป็นเรื่องราวจินตนาการให้ชื่อว่ารำวงหาคู่ ขอเชิญติดตามเลยนะคะคืนเดือนเพ็ญสว่างไสว กลางลานวัดทุ่งกระถิน ที่ประดับไฟแสงสีสดใสเสียงดนตรีรำวงย้อนยุคเตือนใจคอมโบ ดังกระหึ่ม ชวนให้ใจเต้นตามรำวงหาคู่ คือชื่องานประจำปีของหมู่บ้านทุ่งกระถิน ที่ใครๆก็รู้กันว่าเป็นโอกาสทองของหนุ่มโสดสาวโสด ที่จะได้มาวาดลวดลายและหาคู่ สายสมรสาวสวยประจำหมู่บ้านไม้สาววัย30ต้นๆผู้มีหน้าอกใหญ่โตราวภูเขาไฟ เธอมีรอยยิ้มหวานหยดเยิ้มผิวพรรณขาวผุดผ่องวันนี้เธอตั้งใจแต่งตัวมางานนี้เป็นพิเศษด้วยเสื้อยืดรัดรูปกระโปรงสีแดงสดเน้นสะโพกผายราวแมงป่องกระดกก้นเธอตั้งใจจะหลีกหนีการจับคู่ จากบรรดาแม่สื่อแม่ชักในหมู่บ้าน ที่เชียร์ให้เธอควงคู่กับ ไอ้ทองคำลูกชายเจ๊กิมใช้ เท่าแก่รับซื้อพืชผลการเกษตรผู้ร่ำรวย ในขณะที่ทุกคน กำลังสนุกสนานกับการร่ายรำบนเวทีรำวงสายสมรก็สังเกตเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงขอบเวทีเขามีรูปร่างสูงโปร่ง ผิวคล้ำแดดจากการทำงาน มีดวงตาคมกริบและแววตาที่ดูจริงใจ แตกต่างจากหนุ่มๆคนอื่นที่พยายามเข้ามาตีสนิทกับเธอ เขาชื่อเกรียงไกรเป็นหนุ่มไร่อ้อยจากต่างหมู่บ้านที่มาเที่ยวงาน เกรียงไกรยืนมองสายสมรอย่างเงียบๆเขาไม่กล้าชวนเธอไปรำด้วย เพราะรู้ดีว่าตัวเองเป็นแค่คนทำไร่ธรรมดาธรรมดา ที่ไม่มีอะไรไปเทียบกับลูกเจ๊กิมใช้ เมื่อจังหวะเพลงเปลี่ยนเป็นเพลงช้าลงสายสมรตัดสินใจ ทำในสิ่งที่กล้าหาญที่สุดเธอเดินลงจากเวทีรำวงตรงไปยังเกรียงไกรยื่นมือเชื้อเชิญพร้อมรอยยิ้มหวาน ที่ทำให้เกรียงไกรถึงกับตะลึงไม่รำวงหรือคะ พ่อหนุ่มรูปหล่อ เธอแกล้งแซวเกรียงไกร หน้าแดงก่ำ เขาไม่คาดคิดว่าเธอจะเดินมาหา ผมรำไม่เป็นเท่าไหร่ครับคุณสมร ไม่เป็นไรค่ะสายสมร จับมือเกรียงไกรเบาๆแล้วดึงเขาขึ้นเวทีรำวงไม่จำเป็นต้องรำเก่งหรอกค่ะ ขอแค่ใจเราไปด้วยกันได้ก็พอเมื่อเสียงเพลงดังขึ้นสายสมรก็สอนให้เกรียงไกรก้าวเท้าตามจังหวะช้าๆด้วยความใกล้ชิดที่ไม่ได้ตั้งใจ ทำให้เกรียงไกรรู้สึกอบอุ่นและสบายใจอย่างประหลาดเขาเริ่มผ่อนคลายและมองสายสมรด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม ไอ้ทองคำลูกชายเจ๊กิมใช้ เห็นภาพนั้นก็เกิดความไม่พอใจ เดินตรงขึ้นบนเวทีรำวง และเข้าไปแทรกกลางระหว่างคนทั้งสอง สมรมานี่เฮียจะรำกับเธอ ทองคำคว้าข้อมือสายสมร สายสมรสะบัดมือออกอย่างสุภาพ ขอโทษค่ะเฮียทองคำ ตอนนี้สมรมีคู่รำแล้ว เกรียงไกรรู้สึกร้อนเผาไปทั้งตัวเขาไม่ชอบการกระทำที่หยาบคาย ของลูกชายเจ๊กิมใช้เลย ปล่อยเธอซะ คุณทองคำ แกเป็นใครวะ ไอ้ทองคำขึ้นเสียง สายสมรยิ้มอย่างเข้มแข็ง แล้วพูดกับไอ้ทองคำ เขาคือคู่รำของฉันค่ะและฉันก็ไม่ได้อยากรำกับเฮีย เกรียงไกร ยิ้มกว้างอย่างที่ไม่เคยยิ้มมาก่อนเขายื่นมือออกไปหาเธออีกครั้ง และครั้งนี้สายสมรก็จับมือเขาไว้แน่น ต่างคนต่างมองหน้ากันอย่างเข้าใจ ในสายตาของทั้งคู่ไม่ได้มีเพียงแค่จังหวะรำวง อีกต่อไป แต่มีประกายแห่งความรู้สึกดีๆ ที่เพิ่งจะก่อตัวขึ้น คืนนั้นเกรียงไกรและสายสมรรำวงด้วยกันจนจบงานแม้เกรียงไกรจะรำไม่เก่งเท่าใคร แต่เขาก็ตั้งใจทุกท่วงท่าเพื่อคู่รำของเขา เมื่อเสียงเพลงสุดท้ายจบลงท่ามกลางแสงดาวและเสียงปรบมือของผู้คนสายสมรหันมายิ้มให้เกรียงไกร ขอบคุณนะคะที่มาร่วมรำวง และขอบคุณที่คุณกล้าหาญมาก เกรียงไกรจับมือเธอไว้ ผมเองก็ต้องขอบคุณคุณสมรที่เป็นฝ่ายกล้าหาญก่อน ถ้าคุณไม่ยื่นมือมา ผมก็คงไม่กล้าก้าวเข้าไปเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา รำวงหาคู่ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปสำหรับสายสมรและเกรียงไกร เพราะพวกเขาได้พบคู่แท้ของตัวเองแล้ว ในวงรำวงคืนเดือนเพ็ญของงานรำวงหาคู่ นั่นเอง เรื่องสั้นฟังเพลินตามจินตนาการ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปน้องแนนซี่ และลุงชายขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีค่ะ